สวัสดีทุกคน นี่คือแบบทดสอบครั้งแรกของพวกเธอบ้านขนมปังขิง ว้าวอลังการและสวยมาก เริ่มจับเวลาแล้ว ได้เลยค่ะครู นี่คือภาพของหนู นี่ไม่ดีเลย โมนิก้าล่ะ ไม่สวย และแอนนี่เก่งมาก งานของเธอดีกว่าของคนอื่น แต่ไม่ได้ดีที่สุด
Hey.
รู้อะไรไหม ได้เวลาของ challenge ว้าว ฉันชอบดินน้ำมัน
Hey.
สาวๆรู้จักกันสิ นี่คือแม่น้อย โอ้น่ารักจังเลย ฮะ ตลกจัง น่ารักมาก ใครวาดได้ดีที่สุดจะได้รับมันไป ลุยเลย เริ่มจากสีไหนดีนะ งั้นฉันจะใช้ดินน้ำมันสีขาว เป็นสัมผัสที่รู้สึกดีจัง เริ่มจากทำหัวดีกว่า และค่อยปั้นลำตัวของน้องเม่น เอาหัวและตัวมาเชื่อมต่อกัน และต่อไปก็ใช้สีต่างๆ เพื่อมาทำขนเม่นที่สดใส เจ๋งจังเธอเก่งมาก โอ้ย น่าเสียดายที่น้ำมันกินไม่ได้อะ
All right, all right.
งั้นเม่นของฉันจะเป็นสีเขียว เพราะมันคือสีโปรดของฉัน ฉันคิดว่ามันสวยมาก และการทำหนาม ฉันจะใช้ไม้จิ้มฟัน สวยจังเลย โอ้โมนิก้า ขอบคุณนะ ฉันต้องการหมากฝรั่งพอดี ฉันจะทำตาและก็จมูกให้น้องเม่น เสร็จแล้ว คริส ดูนี่สิ สวยดี ขอบคุณนะ ไม่ต้องเอาหมากฝรั่งมาคืนแล้วก็ได้ ส่วนฉันมีไอเดียดีๆในการทำหนามแล้ว ฉันจะปั้นจากดินน้ำมันแบบนี้ ไม่แหลมและปลอดภัย
Oh.
และนี่ก็คือตา ฉันคิดว่าน่ารักมาก โอ้เกือบลืมทำจมูกเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว
Hey.
Oh.
โอ้สาวๆหมดเวลาแล้วแสดงผลงานของพวกเธอได้
Okay.
นี่ค่ะ ครูชอบแม่นของหนูไหมคะ ว้าว เก่งมากเลย แล้วแอนนี่ล่ะ นี่คือเพื่อนที่ร่าเริงของหนู เธอน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ
What's the matter with you?
โมนิก้าตาเธอแล้ว นี่คือผลงานของหนูค่ะ มันดูเหมือนหัวมันฝรั่ง ได้เวลาประกาศผู้ชนะแล้ว คนนั้นก็คือ คริส ยินดีด้วย
Okay.
คิดชื่อให้น้องเม่นได้แล้วล่ะ โอ๊ย หนามแหลมจังเลยอะ ดูเหมือนว่าต้องใส่ถุงมือเล่นกับมัน น่ารักจัง โมนิก้าดูนี่สิ โอ้ ขอแว่นหน่อย ไม่เอานะฉันว่ามันเข้ากับฉันออก สาวๆตั้งใจดูทางนี้ อยากเห็นไหม ไปกันเลย
Oh, yeah?
นี่คือแบบทดสอบของพวกเธอ ฉันมองไม่เห็นอ่ะ ขอแว่นหน่อย ว้าวเจ๋งไปเลย สุดยอด เอาล่ะ ลงมือทำงานได้ เริ่มจับเวลา
Let's go!
สบายมาก ก่อนอื่น ฉันจะวาดรถ ต้องมีล้อกลมๆ และหน้าต่างบานใหญ่
All right.
ใช่แล้ว แบบที่เราต้องการ เยี่ยมมาก มีไฟมีประตูมีหน้าต่างแล้ว ฉันคิดว่าออกมาเจ๋งมาก ต่อไปเราต้องการสนามแข่งเท่ๆ และอะไรต่อนะ อ๋อ ใช่แล้ว ต้องระบายสีรถให้เป็นสีแดงให้ดูโดดเด่น ส่วนล้อจะเป็นสีเหลือง เหมือนกับเค้กโดนัทสุดโปรดของฉันเลย ไม่พูดเยอะดีกว่า ให้รูปแสดงออกมา ฉันวาดได้เก่งจริงๆ โมนิก้าเป็นไงบ้างอะ ก็ดีนะ เธอนี่น่าเบื่อจริงๆ โอ้โห คริสวาดได้เจ๋งจังเลยอะ ถึงเวลาระบายสีสนามแข่งแล้ว
Nice.
และระบายสีชมพูที่ตัวรถ เจ๋งมากเลยอะแบบนี้ฉันแพ้แน่ๆ หรือว่าไม่ ปากกาเมจิกของฉันไปไหนแล้ว หล่นอยู่ที่พื้นเหรอ โทษทีนะคริส แต่ฉันปล่อยให้เธอชนะไม่ได้ ของขวัญต้องเป็นของฉัน เจอแล้ว โอ้ ใครเป็นคนทำอ่ะ เธอเป็นคนทำ ฉันไม่ทำนะ ไม่รู้ไม่เห็น โอ้ สาวๆ หมดเวลาแล้วล่ะ หยุดวาดได้ คริส
Oh no!
โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับผลงานของเธอเนี่ย ดูเหมือนเธอไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ แอนนี่
Yes!
ออกมา
Oh.
ไม่เลว
Okay.
เหลือแค่โมนิก้า โมนิก้า ครูไม่ชอบเลยนะ ยังไงหนูก็ไม่ชอบรถแข่งอยู่แล้ว งั้นใครเป็นผู้ชนะ คนนั้นก็คือโมนิก้า ถามจริง ใช่แล้วยินดีด้วย แล้วฉันจะไปทำอะไรเนี่ย เธอต้องเล่นไงให้ฉันนะ
Okay.
ก็ได้แต่ก่อนอื่นฉันจะเล่น
All right, all right.
โอ้โห เจ๋งจังเลยอะ
Could you
งั้นขอฉันเล่นได้ปะ ก็ได้ก็ได้เอาสิ ไปกันเลย สนุกจัง สาวๆ พวกเธอมีภารกิจไหม ตั้งใจดูให้ดีๆ นี่คือไดโนเสาร์มีปีก และมันดุร้ายมาก
Oh.
อ๋อสุดยอด เห็นด้วยมันเท่มาก อะไรล้อเล่นหรือเปล่า ไดโนเสาร์อะไรอีกเนี่ย เอาล่ะพวกเธอมีเวลา5 นาที ลงมือได้
What?
อะไรของเธอไม่ชอบไดโนเสาร์เหรอ มาจากไหนเนี่ย
Hmm.
ก็ได้วาดก็วาด แต่ฉันไม่ชอบสีฟ้า เจ๋ง ตลกอะ นี่แอนนี่แกล้งฉันอีกแล้วนะ ไม่เอาหน้าตลกออก ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันอยากทำไดโนเสาร์กระดาษสีสันสดใสมากกว่า แล้วก็ติดที่กระดาษสีเข้ม ก่อนอื่นต้องตัดกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ ด้วยกรรไกรอันนี้ ตัดต่อไปเรื่อยๆ สุดยอด และต่อไปก็ ใช่แล้ว ฉันต้องการกระดาษสีเข้ม เอากาวมา แล้วก็มาติดกัน เสร็จแล้วล่ะ
Oh.
นี่มันคือผลงานของเธองั้นเหรอ ไม่ตลกเลยนะ แล้วฉันจะทำไดโนเสาร์จากแผ่นกระดาษแผ่นเดียวได้ยังไงเนี่ย โอ้ รู้แล้ว เธอคิดจะทำอะไรเนี่ย
All right,
รอสักครู่นะ เดี๋ยวเธอก็ได้เห็น
Hmm.
What? Uh-huh.
ฉีกกระดาษแบบนี้ แล้วก็ขยำเข้ากัน เยี่ยมมาก ต่อไปต้องเชื่อมด้วยกาว ฉันคิดว่านี่มันฉลาดมาก เฮ้ นี่คือไดโนเสาร์ที่ดุร้ายที่สุด เจ๋งเลยใช่ไหมะ
Go!
คริสรีบทำสิเดี๋ยวไม่ทันหรอก ฉันต้องใช้ไม้บรรทัดช่วย มันจะได้ออกมาสวยงามแล้วก็เป๊ะมาก จากนั้นก็เราจะพับกระดาษกัน เป็นออริกามิ พับตามเส้นที่วาดไว้แบบนี้เลย
Oh.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรียบร้อย เป็นไงล่ะ ฉันชอบมากๆ ก็ไม่เลว อ๋อ สาวๆหมดเวลาแล้ว คริส เธอคนแรก เธอเก่งมาก สุดยอดไปเลย
Let's go!
แล้วของแอนนี่ล่ะ
Okay.
เก่งมากๆ โมนิก้า นี่ก็ดีเหมือนกัน
Okay.
แต่ทำได้ดีกว่านี้นะ
Okay.
ผู้ชนะก็คือ คริสยังไงล่ะ ยินดีด้วย โอ้เย่ฉันชอบไดโนเสาร์มากๆ ฉันมีคอลเลกชันอยู่ที่บ้าน แต่ว่ายังไม่มีตัวนี้นะ เจ๋งจัง โอ้ยนิ้วฉัน นิสัยไม่ดีเลย แต่ตลกมาก
Oh.
โอ้อยากเห็นอะไรเจ๋งๆมะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ เสร็จแล้ว เฮ้ยแอนนี่ เป็นอย่างนี้เสมอเลย
Hmm.
เอาล่ะ มีใครหิวบ้าง
Mmm, yummy.
โอ้โห ว้าว โห ใครว่าได้ดีที่สุดจะได้เบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์ชิ้นนี้ ฉันจะเริ่มจากสีส้ม
Okay.
ใช่แล้วเป๊ะมาก แต่จะดีกว่าถ้าใส่กาวทันที จะได้เป็นเบอร์เกอร์เร็วๆ เรียบร้อย นี่ทำอะไรเนี่ย ไม่นะ ขอโทษฉันคิดว่ามันแห้งแล้วอะ
Oh, yes?
ส่วนฉันคิดว่าใช้กาวแปะทีละชิ้นจะดีกว่า และก็เพิ่มลูกตาเพื่อสร้างอารมณ์ที่สนุกสนาน
Awesome!
อย่าแต่นะ เดี๋ยวเธอทำพัง
Hmm.
เฮ้ย พวกเธอนี่น่าเบื่อจริงๆ ฉันคิดอะไรเจ๋งๆ ได้แล้ว คนอ่อนแอก็แพ้ไป ฉันจะทำเบอร์เกอร์3 มิติ
Okay.
Oh, yes?
คอยดูนะ มันต้องเจ๋งมากๆ
Oh.
เอาแต่ละชิ้นมาติดกัน และมันก็กลายเป็นเบอร์เกอร์3 มิติแบบนี้
Really?
เป็นไงล่ะ ช็อกไปเลยละสิ
Hey.
น่ากินจังเลย
Okay.
สาวๆ หมดเวลาแล้วนะ แสดงผลงานได้ ไม่เลวคริส ไม่เลวไม่เลว
Okay.
โมนิก้า อ๋อ นี่ค่ะ ดูสิ ครูคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ แอนล่ะ นี่มันสุดยอดมาก ฉลาดฉลาดจริงๆ แอนนี่ และผู้ชนะก็คือ แน่นอนแอน ยินดีด้วยเอาเบอร์เกอร์ของเธอไปเลย สุดยอดมาก ต้องอย่างนี้สิ ฉันโชคดีจัง เอามือออกไปนะ กลิ่นหอมมากเลย สุดยอด และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย
Okay.
ยำยำยำหยุดไม่ได้แล้วจริงๆ เธอนี่ตลกจังเลยแอนนี่